สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่านค่ะ วันนี้แม่น้อยก็ได้รับอาหารเม็ดนะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เอ็นดูแล้วก็รักเด็กๆ บ้านสามบุญค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งที่ดีๆ นะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีเก่าปี 67 แล้วนะคะ ค่ำคืนสุดท้ายของปี 67 ก็ขอให้ความทุกข์ความโศก สิ่งที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปกับปีเก่านะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่ดีก็ให้ทิ้งไปกับปีเก่าแล้วก็เริ่มต้นที่ปีใหม่ปี 68 นะคะ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ในปี 68 แล้วก็ตลอดไปนะคะ สุขสมหวังในทุกๆ เรื่องด้วยค่ะ จากเด็กๆ บ้านสามบุญนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในปีเก่าที่ท่านทุกท่านได้ช่วยเหลือ ไม่ว่าจะมาก ไม่ว่าจะน้อย แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ ค่ะ แม่น้อยก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนนะคะ ก็จะอยู่บ้านกับเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวจะมีเสียงประทัดดังนะคะ แม่น้อยก็อยู่กับเด็กๆ กลัวเด็กๆ ตกใจนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอาบรรยากาศช่วงบ่ายเด็กๆ เล่นกันนะคะ อย่างสนุกสนานมากค่ะ ณ ตอนนี้ที่แม่น้อยได้ทำคลิปนะคะ ที่บ้านก็ข้างๆ บ้านค่ะ เป็นวัยรุ่นนะคะ เขาก็เปิดเพลงเสียงดังมากเลยค่ะ ก็เป็นวันของเขานะคะ เพราะว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่ไหนก็จะเปิดเพลงเสียงดังเพื่อความสนุกสนานนะคะ เอาแต่สิ่งดีๆ เข้ามาให้กับชีวิตของเรานะคะ เอาแต่ความร่ำรวยความเฮงๆ ปังๆ ให้กับตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ ความทุกข์ความโศกสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าความไม่ดีก็จะทิ้งไปในปีเก่าอย่างนี้นะ ทุกคนก็มีความหวังกันนะคะ ในปี 68 ว่าชีวิตนี้จะดีขึ้น ชีวิตนี้จะเฮงจะรวยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเด็กๆ บ้านสามบุญก็นอนเอาเรี่ยวเอาแรงนะคะ เพื่อที่จะเคาท์ดาวน์คืนนี้นะคะเนี่ยค่ะ ดูเขาแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะหยอกกันแบบสุดๆ เลยนะคะ มากเลยค่ะ เพราะเขามีความสุขนะคะ เพราะเขามีความสุขนะคะ พี่ก็ดูแลน้องนะคะ พี่ก็ดูแลน้อง น้องก็ดูแลพี่เล่นกับพี่ได้นะคะเนี่ยค่ะ ดูนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ อันนี้พี่บุญส่งนะคะ พี่บุญส่งกับน้องบุญโฮมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ชมเด็กๆ ไปเรื่อยๆ นะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วค่ะ แล้วเราจะเจอกันอีกปีหน้านะคะ ปีหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปใหม่ของปีหน้านะคะ ดูค่ะ ดูรักน้องนะคะ รักน้องเนี่ยค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกการรับชมคลิปของเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็ขอบพระคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ เจอกันปีหน้าค่ะ บ๊ายบาย